โอเคอ้าวมีสองสองสี่แล้ว
ต้องเรียน
นี่ เลขออกมาแล้วสองสองสี่
ก็ยังงง
<laughs> โอ้ครูครูเลยนะ ครูเอกนี่บวกคณิตศาสตร์เก่งจริงๆเลยตบมือให้หน่อยเนี่ย <laughs>
ทำไมอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
สิบ
ฮะ
สิบสองยี่สิบสอง
สามบวกสองได้เท่าไหร่
สามบวกสองได้ห้า
ห้าครับ ห้าครับ
สามบวกสองเป็นห้าทำไมเป็นหกได้ไงเป็นนิ้วมือแต่มาได้ไง เออโอ้จ้าตบมือให้เนี่ยเนี่ยโอ้เนี่ยนะได้ ใช่ไหม
ผู้เสียสละ
สามสองสามสามสามสี่สามห้าโอเคใช้ได้เราช่วยดูเนี่ยตรวจสอบหน่อยว่าผิดว่าถูก อ่าโอเคละนะ โอเคได้มีเลขเนี่ยใครที่มีเลขคล้ายๆสมมติว่าเนี่ยอะไรนะใครที่สองสองสี่เนี่ยอ่าก็มาดูได้ว่าจะเป็นยังไงความฝันนะ
โอ้สองสองสี่
ความฝันเป็นยังไงว่านี่ทำไมอยู่นั่งอยู่ใกล้กันเนี่ยสงสัยความฝันอะไรจินตนาการเหมือนกันอะไรอยู่ใกล้กันขึ้นตัวเลขเนี่ยเดี๋ยว อาตมาบอกว่าหลังจากที่พรุ่งนี้เราจัดตารางห้าช่วงของชีวิตเสร็จแล้วให้พวกเราไปเตรียม สรุปไม่ต้องเตรียมก็ได้เพราะว่าคนคนใกล้ๆของเราคนรักคนอะไรอยู่ใกล้ๆพอดีบางคนมีแฟนมาด้วยมีภรรยามาด้วยมีกิ๊กมาด้วยไม่มีนะในนี้ไม่เอากิ๊กมานะ ก็เอาคนใกล้ตัวเราเนี่ยนะแล้วก็ใครมีลูกก็เตรียมเอาเตรียมคนไว้เยอะๆใครที่ไม่ได้มาเป็นคู่ก็ไม่เป็นไรหรอกอ่าเดี๋ยวให้ยกโหวตเสียงยกมือได้นะ แต่เราจะดูว่าความสัมพันธ์นะหลังจากเราจะดูตารางเก้าชีวิตเสร็จแล้วน่าจะพรุ่งนี้บ่ายนะเราก็จะมีอะไรนี่ โอเคต่อไปแปด อ่า แปดโอ้โหเลขแปดนี่เห็นไหม มานี่เลขแปดโผล่มาไหม
ไม่เลย
ไม่มีเลย อ่าแต่มีมีตรงนี้เห็นไหมเลขแปดนะแต่จากสี่สิบไปเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแล้วนะอ่าไม่มีปัญหาแล้วไม่เครียดเรื่องเงินแล้วนะฮะฮะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะเพราะมันไม่มีเครียดเลยไม่มีเลยเนี่ย
ไม่มีเครียดเลยเลยไม่ต้องเครียดเลย
คนอย่างกับอะไรชอบชอบอะไรนะพ่อครูใช่ไหมว่าโหต้องมีเงินเยอะๆเนี่ยเครียดมาก กังวลมากเลยว่าจะครั้งนึงจะกินเอารถไปจอดนั่นก็กลัวรถไปรถหรูรถอะไรนะตอนหลังเนี่ยไม่มีเงินปุ๊บโอ้โหรู้สึกว่า อ่าไม่สบายเลยบางทีเนี่ยความหมายเนี่ยคนที่อ่าอะไรนะ อ่าอะไรนะไม่มีอ่าสมมุติว่ามีแปดเนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยอาจจะปวดหัวเครียดเรื่องเงินเรื่องทองอยู่แต่ใครที่มีแปดแปดไม่มีแปดออกมาเนี่ยเรื่องการเงินการทองเนี่ยไม่ค่อยวอรี่เท่าไหร่ละอ่า ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูนะ เลขแปดเนี่ยเห็นไหมสองอายุสองหนึ่งแปดมาถึงตรงนี้ก็ไม่มีแล้วแสดงว่าเรื่องงานเงินเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเขาจัดการวางแผนเรื่องคนเรื่องอะไรเนี่ยโอเคละเห็นไหมอ่าไม่มีปัญหาละเลขเจ็ดอ่าเลขเจ็ดนี่มีไหมเลขเจ็ดมีตอนนี้สองสี่สองสองห้าเจ็ดอ่า สองห้าเจ็ดอ่าอันนี้ก็เหมือนกันตอนเป็นเด็กนี่ก็บางทีดื้อๆซนๆเหมือนกันไม่ชอบเรียนอ่ามาเรียนตอนเนี้ยตอนวัยไหนนะสี่สิบเนี่ยอ่าชอบไปค้นคว้าศึกษาเลขเจ็ดตอนเด็กๆนี่ก็เหมือนกันเหมือนกับใครนะคุณหมอหมอไก่เหมือนกันชอบอะไรนะซักไซ้ซักถามอ่าแล้วก็กลับกันตลอดเลยเห็นไหมเขาจะมีแปดกับเจ็ดนี่กลับกันไหม กลับกันเหมือนกันห้ากับสี่กลับกันไหม
กลับกัน
กลับกันเหมือนกันนะความคิดอ่าเพราะหนึ่งกับสองก็กลับกันอีก
กลับกันเออทำไม
อ่า รู้สึกว่าในสมองเขาเนี่ยมันจะสับสนตลอดเลยมันจะมีทุกอย่างบางครั้งเหมือนเหมือนกับมีอะไรสักสองอย่างมาให้เรา
หนึ่ง
ตัดสินน่ะรู้สึกไหม อ่านี่แหละอ่านะบางทีเนี่ยคือว่าชีวิตของเรามันจะสวนกันไปสวนกันมาพอดีความคิดพอมาสักหกสิบไปปุ๊บมันจะกลายเป็นอะไรนะ เป็นอ่าเป็นคลื่นอะไรคลื่นเดียวกันละอ่าสังเกตไหมบางทีพอแก่ไปปุ๊บฟังอะไรก็ภาษาจีนว่าหูอะไรนะหูชาไม่หูชาอ่าหูกระทะละนะเฉยๆละอ่าตอนใหม่ๆนี่ก็เอ้ยอ่าคนชมก็ดีใจคนด่าก็เสียใจอะไรนะ เลขเจ็ดอ่าโอเคเลขเจ็ดเลขแปด เลขเจ็ดมีก็ใครมีสองห้าเจ็ดบ้างยกมือสิ อ่าหนึ่งคนสองคน อันนั้นข้างหลังนี่อ่าเลขสองห้าเจ็ดนี่คือเลขอะไร ห้ามบอกใครนะอ่า เรารู้กันสองคนอ่าเพราะอะไรนะอันนี้สองคน ความในใจ ห้ามบอกกันนะคนที่มีสองห้าเจ็ดเนี่ยจะเป็นคนที่ว่ามีความลับอยู่ในใจ บอกใครไม่ได้ เรารู้กันสองคน ใช่เปล่า อ่าเนี่ยบางทีเป็นไหมเป็นไหมมีไหม
มีครับ
มีนี่แหละบางครั้งเราเลยเรามาหาคำตอบว่าเอ๊ะทำไมเราจะไปหาครูบาอาจารย์เนี่ยไปหาทำไมที่โบสถ์คริสต์เนี่ยเวลาเขาทำไมต้องมีตู้สักตู้หนึ่งวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะไปยืนบางทีบาทหลวงว่าอะไรอยู่ในตู้เนี่ยบางทีก็ไม่มีหรอกเราก็ไปสารภาพหมอมหมอมหมอมหมออ่าสบาย นี่แหละบางทีคนคนคนที่ทำความผิดอะไรไว้เยอะๆเนี่ยบางทีจะเก็บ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 ไม่กล้าบางทีเราไปตกลงตั้งตั้งข้อตกลงสัญญากันไว้ห้ามบอกใครนะ ที่ไหนได้บางครั้งเนี่ยยุคเนี่ยยุค สองพัน ปีไอ้ที่ว่าห้ามบอกใครนะห้ามบอกใครนะสุดท้ายเนี่ยบอกกันรู้กันหมดเลยนั่นแหละ ใครลนแล้วใครมาตอนเนี่ย
บอก
ไม่รู้ไม่เป็นไร อ่าเลขเจ็ดนี่ เลยก็ต้องค้นคว้าหาสัจธรรมนะแล้วก็มีอะไรปม ปมนี่เป็นไงปมอ่ะรู้จักปมไหม ปมในใจเนี่ยคนที่มีสองห้าเจ็ดเนี่ยมีปมในใจเหมือนกับอะไรนะ
มีความลับอยู่ในใจ
มีอะไรที่แบบว่า
ในใจ
มีปมอยู่ในใจหาจะขี้จะขี้ไม่ออกเลยอ่ากำลังหาหาขี้อ่าคนมีปมในใจนี่ก็เราเข้าใจปมมันมันมันมีอะไรจุกอยู่ในอกในใจเนี่ยมันไม่สบายใจหรือว่าไม่อะไรเนี่ยอ่าบางครั้งเนี่ยไม่มีใครไปผูกเราแล้วนะเราผูกเองเราต้องอะไรนะ
แก้
อ่าเขาว่าต้องแก้เองอะไรทำนองนี้แหละนะ สองห้าเจ็ดเนี่ยมีปมคนที่มีปมนะที่จริงหลายๆคนน่ะก็มีเหมือนกันแต่บางปมเนี่ยบางทีนี่แหละมันเป็นปมที่ทำไมพระคุณเจ้าถึงอะไรนะ ทุกศีลอะไรอุโบสถศีลอะไรต้องไปมีอะไรนะ
สารภาพบาป
สารภาพบาปต้องมีอะไรปลงอาบัติเนี่ย
ปลงอาบัติ
พอปลงอาบัติปุ๊บมันไม่มีอะไรในใจละโล่งละถ้าผิดอะไรก็ต้องหนึ่งสองสามเข้าปริวาสเข้าอะไรไปก็จบกันไปใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันมันมีเรื่องอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยคนคนธรรมดานี่ก็บางครั้งก็โอเคอยู่ถ้าเราไปสารภาพไปบอกไปเพื่อนอะไรบางทีมันไม่มีอะไรหรอกความลับเราไปคุยกันนั่งกันเปิดไปบางครั้งเขาเขาแก้วิธีแก้ปมแก้อะไรเนี่ยเรื่องของอะไรนะ
สบาย
เอ็น แอล พี เนี่ยเขาให้เอาปากกาหรือว่าไม้อะไรเนี่ยไปนั่งชายทะเลนะอะไรเรื่องอะไรที่เจ็บใจบาดหมางใจแล้วก็ไปขีดไปเขียนชื่อคนในทะเล
เคลียร์เลยทิ้ง ในทะเล
พอเขียนขึ้นปั๊บอะไรนะทะเลขึ้นมามาปั๊บอ่ามันก็ล้างไปแล้วมันก็ลืมไปไม่งั้นบางคนก็บางสูตรเขาก็ว่าให้เอาอะไรนะ หินจากหิน อะไรอะไรที่ไม่ดี เฟี้ยงไปในแรงๆให้มันหลุดไปกันมัน อ่าไปจมน้ำต่ำไปเลยหายไปเลยอะไรเนี่ยบางครั้งก็ขึ้นไปอยู่บนตะโกนสูงๆอ้าวดังๆเลยมันมันเก็บกดไว้นานไงนะบางทีมันมีหลายแบบนะแต่บางคนเนี่ยตะโกนอาตมาเคยชอบนะเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาชอบไปยืนบนสูงๆเพราะว่าขึ้นไปปีนเขาสูงสุดสูงสุดอาตมาก็ไปยืน โอ้ยตะโกนนะลืมไปตะโกนอะไรมาตะโกนไม่ได้ตะโกนชื่อตัวเองถนอมอะไรนี่นะมันตะโกนโอ้อาไว้อะไรบางมันเข้ามากันเต็มเลยพอกระโดดลงมากลักตับโอ้โหมันเกาะมาเลยนะอะไรไม่รู้วิญญาณตรงไหนมาเกาะมาตอนหลังเนี่ยไปมาเก๊าเนี่ยอาตมาก็ตกใจนะโอ้มาเก๊านี่มีเล่นของเยอะเลยพวกบ่อนการพนมนันอาตมาก็แค่เดินผ่านเฉียดเฉียดเขาเห็นคนหัวโล้นเนี่ยปุ๊บซวยเลยวันนี้ซูกวงกวงก็ว่าเพราะว่าทำไมซูกวงกวงคนหัวล้านนี่เขาก็กลัวมากเลยอ่าเขาว่าคนเจอเจอปุ๊บนี่คือว่าแพ้ลูกเดียวอ่าไอ้พวกที่สังเกตเนี่ย พวกนักการพนันเนี่ยทำไมมันถึงต้องโกนหัวโล้นก่อนพอเข้าไปปุ๊บมันชนะละไอ้พวกนั้นอันนี้พวกนั้นมันข่มไปก่อนละออนล่าข่มไปก่อนละอ่าอาตมามีลูกศิษย์เวียดนามคนหนึ่งอาตมาก็แกไม่ได้เป็นพระนะแกทำไมทำไมโกนหัวโล้นกันอาตมาแกเป็นเจ้าของบ่อนพนัน คนเจอแกปุ๊บก็อะไรนะโดออนล่าแกก็สู้กวางๆนะรับรองคนแพ้ละ อันนี้นะโอเคทะลุไปถึงไหนละ เลขสองห้าเจ็ดนี่ก็คือว่าเขาว่าเวลาเราตะโกนเลือกไปอยู่บนสูงๆตะโกนเนี่ยต้องเลือกชื่อตัวเองด้วยนะไม่เลือกชื่อตัวเองเนี่ยไม่รู้วิญญาณข้างถนนข้างไหนตรงตกเหวตกตายวิ่งเข้ามาเข้ามามาขอเกาะมาขอส่วนบุญอะไรเนี่ยอันนี้ก็ระวังหน่อย โอเค โอเคพอมาถึงอันนี้สองห้าเจ็ดเห็นไหมมาสองสี่หกอ่าเห็นไหมเรื่องเลขหกเป็นไงบ้างอ่าครูครูครูเอกเราเนี่ยอ่าชอบไหนชอบเดินเข้าป่าเข้าดอยไปสอนเด็กใช่ไหมไปให้ไปเสียสละดูว่าคนไม่มีเนี่ยโอ้ทำไมขึ้นไปบนดงบนดอยไปอะไรนะให้เสียงเพลงให้ความรู้ให้อะไรอ่าสอนเด็กดงเด็กดอยตามบนยอดบนเขาอ่าเหมือนกับเป็นครูดอยนะบางทีไม่ได้หวังอะไรไม่ได้เอาเลยมีแต่ให้ให้ให้อ่าอันนี้ก็คือว่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย คนจนจนแต่รวยน้ำใจใครจะว่ายากจนนะนะคนจนผู้ยิ่งใหญ่นะนะคือว่าเลขหกนี่คือว่าเป็นคนที่ว่ามีแต่ให้มีแต่เสียสละให้คนอื่นนะใช่ไหมรู้สึกว่าเราจะมีชอบแล้วคนที่คนที่มีเป็นร้อยเป็นพันล้านนะแต่ไม่เคยให้ใครเลยมันรวยไม่รวย
บ้านปลายเนาะแดด บ้านปลายแดด สร้างกันนะ
มันไม่รวยคนที่ไม่มีอะไรเนี่ย มันยิ่งให้ยิ่งรวยไม่รู้มันเอาอะไรมาให้ไม่รู้นะพอประกาศไปปุ๊บคนก็นู่นนู่นนี่มาเอาเอาได้เสื้อได้ผ้าได้ขนมนมเนยเข้าไปละนะ โอเคเรามาดูเลขหกมีมาแล้วเพราะว่ามีเลขหกมีมาเยอะนะนี่หกใช่ไหม อ่าแต่น่าจะช่วงวัยเด็กๆวัยอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยได้ทำบุญไม่ช่วยช่วยคนแต่พอมาสี่สิบไปเนี่ยชีวิตเนี่ยรู้สึกว่าอะไรๆก็เพื่อตัวเองเพื่อตัวเองมาเยอะละเห็นแก่ตัวมาเยอะอะไรก็คิดถึงตัวเองอ่าแต่พอมาถึงวัยเนี่ยเริ่มคิดถึงเพื่อคนเพื่อประโยชน์เพื่อนอะไรนะเพื่อนมนุษยชาติอะไรนะแล้วเรามาดูปีสองสองสี่ นะเลขสี่มีไหมมีไหมนี่ก็มีเลขสี่สี่นี่มีสี่นี่มีเกิดก็มีอันนี้ก็สี่นะตอนบั้นปลายชีวิตต้องมีสี่อ่าสี่นี่เราว่าอะไรไหมเลขที่ปฏิวัติใช่ไหมเลขใช้กรรมหรือว่าสองสองสี่บั้นปลายชีวิตนี่ต้องทำอะไรคือว่าเขาเป็นมีความฝันที่ว่า จะทำประโยชน์เพื่ออะไรนะ เพื่อส่วนรวมอ่ะเพื่อคนเยอะๆไม่แน่จะตั้งมูลนิธิจะตั้งสมาคมตั้งชมรมตั้งอะไรอ่ะเอาเออตั้งอะไรนะวงดนตรีเราตั้งอะไรต้องเป็นอะไรนะทีมงานหรือว่าต้องเป็นอะไรของตัวเองทุกอย่างนะตอนนี้มันมีหมดแล้วมั้งเนี่ย
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มใช่ไหมเออเนี่ยเราเราต้องตั้งทีมงานมีเวทีตัวเองอะไรตัวเองอ่าเปิดโรงเรียนดนตรีเปิดอะไรหรือว่าอะไรแล้วแต่คือว่าเปิดโรงเรียนเขียนทีเขียนโน้ตอะไรแล้วแต่หรือว่าเป็นดนตรีอะไรเนี่ยเห็นไหม ดนตรีอะไรดนตรีบำบัด เนี่ยที่จริงเขาเป็นหมอเหมือนกันนะหมออะไรนะหมอดนตรีดนตรีบำบัดที่จริงดนตรีบำบัดเนี่ยแต่มาชอบนะภิกษุณีแม่ชีโจไม่ใช่อะไรนะ แม่ชี โยอิง โจโยอิงอะไรที่ทิเบตใช่ไหมที่เขาแค่สวดมนต์บทเดียวเนี่ย
ใช่
สวดบทเดียวเนี่ยเลี้ยงเด็กเป็นพันๆคนเลยอ่ะเขามีเลี้ยงเด็กที่แม่ชีภิกษุณีอะไรที่ที่บนหิมาลัยเนี่ยนะที่เนปาลเนี่ยมีเด็กเป็นพันๆคนแต่แต่มายังไม่ได้ไปนะอ่าหลังจากที่เห็นตอนที่อาจารย์ อาจารย์อะไรนะอาจารย์ไพโรจน์นะท่านปลุกเสกอะไรไหมท่านก็เชิญมาเหมือนกันสวดมนต์เขาสวดมนต์อะไรนะโอ้เสียงมันพ่อเสียงมันบางคนเนี่ยแค่ฟังเนี่ยมะเร็งก็หายแล้ว โอ้โหมันอัศจรรย์เหมือนกับถ้าเรามาพูดพูดกันเหมือนกับที่ว่าคาถาเป่าอะไรพวกเนี้ยมันก็จริงนะบางทีเป่าเป่าเป่าถ้าเราเสียงไพเราะด้วยนะไม่ต้องไปรีบไม่ต้องอะไร โอ้ยาวๆหรือว่าอะไรนะโอ้อันนี้บางทีโอมไปกันไปคนฟังไม่ทันผีทำไม่ฟังทันนะหรือว่าเราเราลองฟังเนี่ยเป็นสวดช้าๆก็ได้อะไรก็ได้เป่าช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอ่าบางทีนี่ที่เขารีบร้อนนี่เพราะอะไรคาถามันเยอะนะสวดสั้นๆไม่ทันบางทีหมอจะไปก่อนหายใจไม่ทันเนี่ย <laughs> ต้องมาเปลี่ยนหน่อยเราลองไปดูฟังของอะไรนะภิกษุณี
แม่แม่ชีอานิเชอยิงเตรมา
อ่าอันนี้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 เนี่ยเขาไปว่าแม่ชีนะภิกษุณีนะอันนี้เนี่ยอันนี้อ่าแล้วแม่ชีอันนี้
อานิเชอยิง เดรอมา
โอ้เสียงไพเราะมากนะใครเคยฟังส่วนมากจะดังแล้วก็ปีหนึ่งบางทีท่านจะออกเดินสายประมาณสักอะไรนะสามเดือนแค่ตะเวนสิงคโปร์ไต้หวันออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วมีคนดังๆเนี่ยแค่มาดีดกีตาร์
สวดบทโยนอะ ต้องเปิดสวด
อ่าพอฟังปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันไม่ว่ามันผ่อนคลายเลย relax เลยเนี่ยอ่าอย่างกับครูครูเอกเนี่ยนะใช้อะไรนะดนตรีบำบัดได้ ทำไมรอบเนี่ยเราโชคดีจริงๆเลยโอ้ปกติเนี่ยดีดทีหนึ่งนี่หลายหมื่นนะเราไม่เราเนี่ยต้องจ่ายกันคนละหมื่นหมื่นหมื่นนะสบายเลยนะอันนี้ดีดนี่ฟรีหมดเลยไหมติ้งตองติ้งตองเนี่ยปกติเนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะดนตรีบำบัด ที่จริงแนวทางเดี๋ยวนี้คนกำลังมีปัญหาเครียดๆไม่ว่าบนดงบนดอยโควิดสงครามเลยเนี่ยไหม กีตาร์ไปสู้กับปืนได้ไงแต่คนมาฟังเสียงกีตาร์ปุ๊บโอ้โหต้องวางปืนมานั่งกอดเข่ามานั่งฟังโอ้โหทำไมเสียงกีตาร์อยากจะให้ประเทศเราเนี่ยสามัคคีกันอะไรกันอะไรเนี่ยบางทีทุกสิ่งทุกอย่างดนตรีเนี่ยมันมีคีย์แบบโดเรมีฟาซอนเนี่ยมีอะไรนะคลื่นมีอะไรเนี่ยมันสามารถที่จะไปอันนี้คนได้นะ
ทำไมเราจุดยงอย่างที่กี่เป็น
อ่าโอเคสำเร็จไม่สำเร็จ ครูเอกทำสำเร็จไม่สำเร็จ
สำเร็จ
สำเร็จเพราะว่าอะไรนะสองสองสี่เนี่ยที่เราว่า Mission Impossible อะไรที่เป็นไปไม่ได้ต้องเป็นไปได้อ่าผู้เคอร์ซี่อะไรก็ว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับเราดูหนังศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ
คนนี้ทำ
ศูนย์เจ็ดอะไรที่มันทำได้ศูนย์ศูนย์เจ็ดมันทำได้หมดนะพวกนี้อะไรนะมันเราไปดูหนังศูนย์ศูนย์เจ็ดบ่อยๆนะมันอะไรที่ทำไม่ได้ที่เสี่ยงเสี่ยงท้าทายเนี่ยลุยเลยอย่างเงี้ย นะโอเคสองห้าอ่าสี่ห้าโอเคขาดความอบอุ่นฮะ
อาจารย์คะ แล้วสองสองสี่นี่มันมันทำให้เราเจ็บป่วยไหมคะ มันมีเลขสี่
เจ็บป่วยนี่คือว่าจะไปเก็บกดไงเนี่ยพวกเนี้ยชอบเก็บกดเก็บอะไรไว้ในใจอะไรมีอะไรมีความในใจมีอะไรเยอะมันมันคือว่าบางครั้งเนี่ยเราจะให้คนอื่นมีความสุขแต่ลืม
ความรัก ไม่รู้อ่ะ
ลืมลืมอะไรนะเข้าใจไหม
ความรักตัวเอง
ลืมข้างในอะไรอะไรคนอื่นความทุกข์ของคนอื่นเราดูดมันหมดเราเก็บมาหมด
แม่อาจจะเป็น
เราสงสารคนอื่นน่ะแต่เราไม่อยากให้คนอื่นเห็นเราทุกข์ให้เราเห็นคนอื่นทุกข์แล้วนะเราก็สงสารนะเราจะให้เห็นให้เขาเห็นรอยยิ้มเราให้เขาได้ยินได้ยินเสียงเพลงเราให้เขาได้ยินอะไรอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เราเข้าใจไหม
ใครรู้
มีแต่ความสุขให้คนอื่นแต่ตัวเองแหละแล้วก็ต้องดูดพลังลบกันอย่างกับที่อะไรนะอาจารย์ไตบอกว่าพระอะไรนะ
ตอนเนี้ย
พระนี่แหละท่านปรารถนาว่าขอให้ขอให้คนทุกคนเนี่ยเห็นเราเนี่ย
ไพศาลชย
ตอนนี้
ขอให้เขามีความสุขหรือว่าเขามีทุกข์อะไรขอให้มาหาเรามันปฏิฐานอย่างนี้ปุ๊บมันเข้ามาจริงๆนะบางทีอะไรทุกข์อะไรเราก็อมไว้อมไว้อมไว้กัดไว้ ระวังที่บอกว่าเนี่ยเนี่ยถ้าผู้หญิงก็นอนนะนี่นั่นนั่นผู้ชายก็ตับอะไรว่าอะไรต้องระวังเหมือนกันอย่าไปเก็บกดไงต้องบางทีคนที่ เลขเลขสี่มีหรือว่าอะไรเนี่ยมันต้องปลดปล่อยออกมาจากเสียงเพลงบางครั้งเหมือนกันเรารักษาใครเนี่ยเรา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 เป็นหมออะไรเราก็ต้องโดนกลับมาอย่างกับเราสแกนตมาปัดเป่าให้มาวันนั้นเอ๊ะอาจารย์มา ไม่เอวมีปัญหากระดูกมีปัญหาสแกนตรงนี้แต่มารู้อยู่ว่าแต่มาเอวมีปัญหาเพราะอะไรพุงแต่มาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น <laughs> แล้วก็แล้วก็ปวดหลังปวดเอวแต่มายกโน่นยกนี่แล้วก็อุบัติเหตุตั้งหลายครั้งอ่าเนี่ยอาตมาก็เลยเข้าใจว่าเออเราก็จัดกระดูกคนจัดกระดูกคนจัดจัดบ่อยๆเราก็สุดท้ายเราก็เอวมีปัญหาเหมือนกันอ่าเพราะว่าหมอกระดูกก็ต้องเป็นกระดูกหมอมะเร็งก็ต้องเป็นหมอมะเร็งหมอดูก็ตายเพราะหมอเออลืมดูคนอื่น
นี่เป็นหมอคนไง
อ่าลืมดูแต่คนอื่นลืมดูตัวเองอันนี้ก็ว่าใช่ไหม
หมอแมว อาจารย์แมวนี่เออคน
อืม โอเค อ่ะต่อไปเราจะมาเขียนเปลี่ยนบทละครชีวิตละอ่าจะเปลี่ยนยังไงอ่ามาขอหน่อยสิขออีกสักคนหนึ่ง
คนภาคใต้ คนคนภาค ไม่ป่วยไม่ป่วย
ขึ้นมาเขียนแล้วเราจะมาบอกว่าวิธีเปลี่ยนละครชีวิตสมมติว่าอายุเราอยู่ตรงนี้
เอาของน้องไหม
เราจะปฏิบัติตัวนี้เราจะทำยังไงหรือว่าเราอยู่ตรงนี้เราจะปฏิบัติเรียนรู้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้อ่าจะทำไง
ไปไหมไปนะไปเลย
อ่าไม่เราไม่ต้องไปรอหกสิบไปอย่างกับอ่าอ่า อ่าครูเอกตอนนี้อยู่อายุเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าใช่ไหมห้าสิบห้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
หนึ่งเก้าหกหก
อ่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตอ่าเราจะอยากมา
ขึ้นต้นด้วยสามลงท้ายด้วยสามเลยฉัน
หนึ่งเก้าหกหก
อันนี้ตรงเนี้ยหกสิบเอ็ดตอนนี้เรากำลังคิดวางแผนกำลังเริ่มจะทำอยู่ใช่ไหม
วงเวียนอยู่แต่เลขสาม
เป็นภาษาอังกฤษ
อ่าเดี๋ยวมาดูว่าอ่า อันนี้มีเวลามีอะไรอยู่ใช่ไหม
นอนนอหนึ่งเก้าหกมีเพื่อนหนูมีหมอสุรสิทธิ์สุรสิทธิ์หนอคำที่ทันตแพทย์นอนหมอ อยู่บ้านอยู่สารพี ลงสาม
เนี่ยนาม นามสกุลเหมือนแม่
หนูเหรอ เหมือนแม่พี่เหรอ โอ้โหคน
ลูกคนที่ไหน
คนละภาคกันเลยเนาะหนูภาคคนใต้
คนใต้ คนใต้
นามสกุลแม่
คนใต้สงขลา
แก้ว ไม่เหมือนกันได้ไง
เออมันเหมือนกันได้ไง
ไม่ใช่พ่อไปไถทิ้งเลย
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่พ่อไป
ไปที่